ให้แม่เกา แม่หยุดเกาก็ไม่ได้ ดูดิ ฉลาดฉลาด กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว มานั่งให้แม่เกา แกล้งแกล้งไม่เกาแล้วแกล้ง แกล้งช้าๆไม่เกาแล้ว ดูตัวสิ เน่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 ไม่ได้ไม่ได้ หยุดเกาหยุดเกา หยุดเกาไม่เกา โอเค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  ไม่ได้ไม่ได้ ดูตัว ใครไม่เคยเห็นตัวช้าๆนะ ห้ามหยุด โอ้เกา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  เกาเกาเกา มาเนาะ วันหยุดของแม่นะ วันหยุดของแม่เขาก็ขอพาไปเที่ยวนี่ จะให้แม่พาไปเที่ยวดูนะหยุดเกาก็ไม่ได้ โอโอเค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  ห้ามหยุด ตายตายห้ามหยุดเกา จ้าแม่ก็เมื่อยเป็นนะลูก แม่ก็เมื่อยเป็นนะ ดู จ้า แม่ก็เมื่อยอ่ะ แม่เมื่อยแล้วไปให้พี่อุ้ยเกาบ้างสิ โอ้โห แม่ก็เมื่อยนะ เนี่ย ไม่ฟังกูเลย หยุดละหยุดละโอเค เอ้เป็นไงแม่บ่นเอ้ยนอนกับแม่น่ารักนอนกับแม่นอนกับแม่โอเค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 รักที่สุดวันนี้วันหยุดเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวครับ